สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาลองฝึกตั้งคำถามตอบเกี่ยวกับการบอกลักษณะนิสัยของบุคคลกันนะคะ ว่าเราจะใช้การถามแบบไหนและตอบอย่างไรนะคะ What is he like? What is he like? ผู้ชายคนนี้มีลักษณะอย่างไร ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราจะใช้คำว่า she นะคะ ไม่ใช้คำว่า he นะคะ What is she like? What is she like? หล่อนมีลักษณะอย่างไร Talkative Talkative นะคะ เป็นคนช่างพูดช่างจานะคะ She is talkative. She is ต่อไปค่ะ What is he like? What is he like? Serious Serious เป็นคนจริงจังนะคะ ไม่ใช่เป็นคนเครียดนะคะ จริงจัง เอาจริงเอาจังกับอะไรที่ทำนะคะ He is serious. He is serious. ต่อไปค่ะ What is she like? What is she like? เป็นคนเห็นแก่ตัวไม่แบ่งปันนะคะ Selfish Selfish. She is selfish. หล่อนเป็นคนเห็นแก่ตัว ต่อไปค่ะ What is he like? What is he like? Helpful Helpful คือเป็นคนชอบช่วยเหลือนะคะ He is helpful. He is helpful. What is he like? ลักษณะตอนนี้คือผู้ชายเป็นคนแบ่งของนะคะ เป็นคนเอื้อเฟื้อนะคะ Generous Generous นะคะ He is generous. What is he like? What is he like? Brave Brave เป็นคนกล้าหาญนะคะ He is brave. He is brave. What is she like? What is she like? เป็นคนขี้อายค่ะ She is shy. She is shy. เป็นคนขี้อาย What is she like? What is she like? Lazy Lazy เป็นคนขี้เกียจนะคะ She is lazy. หล่อนเป็นคนขี้เกียจ ต่อไปค่ะ What is she like? What is she like? เป็นคนขยันนะคะ Diligent. She is diligent. เป็นคนขยันนะคะ เป็นคนหยาบคายหรือเป็นคนสุภาพไม่สุภาพนะคะ ไม่สุภาพนะคะ What is he like? What is he like? He is rude. He is rude. เป็นคนไม่สุภาพ แลบลิ้นหลอกล่อคน มารยาทไม่น่าดู ต่อไป What is he like? What is he like? เป็นคนใจดีค่ะ He is kind. He is kind. เป็นคนที่เป็นมิตรนะคะผูกมิตรสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ เป็นมิตรกับทุกคนเลยนะคะ เขาเรียก friendly friendly. What is he like? What is he like? He is friendly. He is friendly. เรามาตั้งคำถามดูสิคะ จะถามว่ายังไง What is he like? What is he like? ชอบช่วยเหลือคนอื่น He is helpful. He is helpful. หรือจะใช้คำว่าอะไรได้บ้างคะ ถ้าลักษณะนี้ใจดีได้ไหม He is kind. ต่อไปเรามาดูค่ะ จะตอบยังไงนะคะ ตั้งประโยคคำถามถ้าเป็นผู้หญิงให้ใช้คำว่า What is she like? What is she like? She is shy. She is cute. She is polite. She is lazy. She is helpful. She is hardworking. She is hardworking. ผู้ชายบ้างนะคะ ถ้าผู้ชายจะใช้การถามแบบว่า What is he like? What is he like? He is brave. He is diligent. He is kind. He is friendly. He is generous. He is nice. โอเคนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้การถามและการตอบเกี่ยวกับการบอกลักษณะนิสัยของเพื่อนๆ หรือคนอื่นๆนะคะ วันนี้มีเรื่องนำเสนอแค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนนำไปฝึกนะคะ ฝึกบ่อยๆ เราจะได้นำไปใช้อย่างถูกต้องนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ Goodbye สวัสดี